สูบอ้อยใส่เอ้ยสูบ ขึ้นคำแรกกับพิษเลยพี่น้องเอ้ยสวัสดีพี่น้องฟองฝ่าย เอฟ ซี ทั้งหลาย วันนี้พามาเลาะให้เลาะหน้าสูบน้ำใส่อ้อยต่อซีพี่น้อง เออ สูบกินปลาน้ำหาอยากหากินหลังจากแล้วเขาแล้วนำ เออ อันนี้หลานชายเพิ่นเป็นตำรวจอยู่ป่าปากเพิ่นก็มากินน้ำ อืมพาน้องสาวมา <laughs> ตำรวจมา <laughs> มาคุณมาคุมคนเอาปลา ครับว่าใส่เอายกยายแพงยก ถึกบ่ถึกบ่ น้องจำจอมหนึ่งพี่น้องบ่ถึกเฮ็ดแนวใดเนาะ ยายทานเจ้าคือบ่ลง
เขาเก็บเข่านะ
เอาบ่เออเอาถ้ากินข้าวกันกับพ่อซะนะ
โอ้ยบ่แล้ว
โอ้ยยายมีน้ำมันกระโม จอมเขาจอมเขาแล้วพี่น้องเป็นตะมวนอันนั้นพ่อใหญ่ถา
บ่งามกับกวงไปนะแม่ยายแก
ลาดเคยแม่น อ่ะน่าล้ำเอายังวะ
โอ้
คือกลมคือแท้ อ่านน่านน่านน่านเพิ่นได้ป่าเพิ่น ฮะเออ <laughs> ต้องให้พี่ยายแอมเนี่ยเพิ่นว่าเออน่านอู้คักคักคักพี่น้อง ยกสะดุ้งเอาแน่นี้นะมันบ่เลอะพี่น้องมันได้แบบสะอาดดีถ้าสว่าเขาเอาสวิงอะมันสิเป็นขี้ตม อืม ปลาใหญ่เพิ่นก็สิใส่ถังไว้พี่น้อง อืมเอามาเบิ่งน้ำกัน
บ่มีฝา
เออ สูบน้ำใส่อ้อยใส่อ้อยตะซีพี่น้องเอ้ยค่ะนะอืม แล้วก็ สูบแห้งแล้วก็กิน กินปลา เอ้าบาดนี้สิพามาเบิ่งยุมนี่พี่น้อง ยุมนี่ไปตาเบิ่งอยู่ <laughs> หลานสาวพุ่นนะมีแต่ผู้งามๆพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เออย่านล่ำย่านแลพุ่นนะ กลางห่มกลางลม <laughs> ซ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย มากินป่าน้ำ <laughs> เออพุ่นนะเอ้ยมีแต่พวกคักหลานสาวกันนะ เออเพิ่นปิงป่า เออ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินปลาน้ำกันเด้อเพิ่นนั่งนี่เพิ่น อ้าวเป็นได้ไดล่ะ มิดละบาทนี่ ฮะมิดละ เอิ้นผู้บ่าวมากินปลาน้ำแหน่เบิ่งอยู่น้ำนี่พี่น้อง เอฟ ซี น่ะ มา มาค่ะมาจ้ะ
ปักกินปลาคอใหญ่นะจ๊ะ
<laughs> กินปลาคอใหญ่ เบิ่งน่ะปิงอยู่ในหันพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน อ้าวมีทั้งสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่พุ่นนะ มีทั้งสางทั้งเสือพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี้สักก่อนเด้อแดดฮอนพี่น้องเอ้ยเอา แค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเด้ออ่า มีอย่างผิดพลาดขออภัยเด้อพี่น้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะ อ่าฝากเนี่ยมือไม้ฮัดครับ ตอนนี้ก็เอาซ้ำนี้ไปสักก่อนเลยพี่น้อง <laughs> อ้าวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็สิหาคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกจ้าโอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ